โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคานะครับ วันนี้นะครับผมนะครับมีรถกระบะมาแนะนำนะครับ เป็นรถกระบะมือสองเนาะเป็นรถกระบะแคปนะครับโดนใจสายแต่งซิ่งแน่นอนนะครับ เป็นเจ้า Isuzu D-Max นะครับ Blue Power 1.9 DDI นะครับ ปี 2020 คันนี้เลยนะครับ รูปทรงรูปโฉมนะครับ เป็นประมาณนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวเราเริ่มจากออปชันภายนอกของเขากันก่อนละกัน ตัวไฟหน้านะครับ จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ bi-beam LED นะ แบบนี้นะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะครับ แบบนี้เลย ถัดมานะเรามาดูล้อแต่งซิ่งของเขานะครับ อันนี้นะครับเป็นล้อแต่งซิ่งนะครับ 18 นิ้วนะเป็นล้อแต่งซิ่ง 18 นิ้วเนาะมาพร้อมกับตัวยางแต่งซิ่งเหมือนกันยางซิ่งเหมือนกันแบบนี้เลย ถัดมานะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถกระบะความจริงมันสูงเนาะแต่นี้มันโหลดเตี้ยมารูปทรงรูปโฉมเลยประมาณเป็นประมาณนี้นะ โอเคนะครับ ตัวกุญแจนะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับ immobilizer เนาะสามารถปลดล็อกรถได้ล็อกรถได้นะครับ ตรงนี้เลย และที่สำคัญยังมีระบบ Smart Keyless นะครับแค่เรายื่นมือเนาะก็สามารถปลดล็อกรถได้แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูภายในของคันนี้กันดีกว่า ดูเลย เบาะนะครับ เบาะสีน้ำตาลเนาะเบาะหนังสีน้ำตาลนะ ตัวแคปนะครับตัวนี้ สภาพภายในนะครับ ดีนะครับ บอกเลยรถคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูออปชันภายในของเขาดีกว่า มาดูเลยครับ โอเคนะครับในส่วนของภายในตัวรถออปชันของเขานะครับ ของเจ้า D-Max Blue Power นะครับ 1.9 DDI นะครับคันนี้นะครับ มีปุ่ม Push Start มาให้นะครับ เพียงแค่เราเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มเนาะก็สามารถ start รถได้แล้วนะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเบิ้ลของคันนี้กันดีกว่า ผมไม่รู้นะว่าจะได้ยินหรือเปล่า แต่ผมลองเบิ้ลให้ดูนะ ประมาณนี้เนาะเสียงดีเลยนะครับคันนี้แต่งมาถือว่าใช้ดีเลขไมล์รถคันนี้นะครับอยู่ที่ 35,000 กิโลนะครับ ดูได้ ไม่มีการกอไมล์นะรถคันนี้บอกเลย โอเคเดี๋ยวเรามาดูออปชันของเขาดีกว่าเริ่มจากระบบปรับอากาศนะครับจะเป็นระบบปรับอากาศแบบอนาล็อกปรับมือหมุนเนาะ ปรับได้นะครับตามใจเนาะไม่ออโต้นะคันนี้ ในส่วนของขัดขึ้นมาเนาะในส่วนของตัวจอจะเป็นจอทัชสกรีนนะครับ รองรับนะครับ AM FM นะครับ CD MP3 เดี๋ยวเบาเสียงก่อน ขอโทษทีทุกคนเสียงดังไปนิด เรามาดูต่อโอเคนะครับสามารถรองรับเนาะ AM FM นะครับ CD MP3 Bluetooth ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับเสียบแจ็คได้เนาะ ถัดมานะครับในส่วนของระบบนำทางเนาะยังมีระบบนำทาง Navigation System มาให้ด้วยนะครับคันนี้ ทำให้เดินทางไปไหนไปไหนมาไหนนะสะดวกสบายนะครับคันนี้ แบบนี้นะครับ ถัดมาเนาะในส่วนของตัวพวงมาลัยเรามาดูพวงมาลัยกันพวงมาลัยของเขานะครับเป็นพวงมาลัยแบบ multi function นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับจากตรงพวงมาลัยเปลี่ยนเพลงได้เปลี่ยนคลื่นวิทยุได้นะครับรับสายก็ได้ด้วยนะคันนี้ ยังมีระบบ Cruise Control มาให้ด้วยนะครับคันนี้ สามารถใช้ Cruise Control ได้เนาะ นี้นะครับ ถัดมานะครับในส่วนของตัวเกียร์เนาะ เกียร์ของเขานะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ6 speed นะคันนี้ แล้วก็กล้องมองภาพขณะถอยหลังนะครับ โอเคเดี๋ยวทีนี้นะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้ายของเขาแล้วกันว่าจะกว้างขนาดไหนเนาะโอเคแต่ผมว่า มันต้องโดนใจสายแต่งซิ่งเนาะคันนี้ <laughs> โอเคครับไปดูกันเลย โอเคนะครับนี่คือส่วนของด้านท้ายของเจ้า D-Max Blue Power นะครับ 1.9 DDI นะคันนี้ ดูกัน กว้างนะครับ ได้ยินเสียงรถด้วยเนาะบอกเลยว่าคันนี้แต่งซิ่งมาสุดยอดนะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ โอเคนะครับนี่คือในส่วนของห้องเครื่องของเจ้า D-Max นะครับ Blue Power 1.9 DDI นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 1,900 cc นะคันนี้ให้แรงม้าสูงสุดได้ถึง150แรงม้านะคันนี้ มาดูกันใกล้ๆดีกว่าครับ นี่นะครับ รูปทรงรูปโฉมนะประมาณนี้เนาะเป็นปี 2020 นะครับคันนี้ เลขไมล์ก็น้อยนะครับรถนะครับไม่มีการชนหนักไม่มีการจมน้ำนะครับทางเรารับประกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวทีนี้นะเดี๋ยวเราไปลอง test drive กันดีกว่าว่ารถคันนี้ แต่งซิ่งมาเนี่ยมันจะขับแรงขับดีขนาดไหนเนาะจะมีการ แบบว่าสั่นหรือว่าขับรถแล้วเป็นยังไงกระโดดขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงไปดูกัน
นะครับวันนี้ผมจะมา test drive รถ Isuzu D-Max 1.9 Blue Power เป็นตัวยกสูงนะครับแต่ตัวนี้โหลดเตี้ยมา รถคันนี้ปี 2020 เกียร์ออโต้ มาดูการขับขี่กันครับ รถยกสูงแต่โหลดเตี้ยบางคนว่ากระด้างครับ ลองดูการขับขี่เป็นยังไง ใช้ความเร็วไม่ค่อยได้นะรถเยอะเลย ให้ดูครับถนนข้างหน้าขรุขระอยู่ อันนี้แต่งซิ่งมาด้วยลงแม็ก ท่ออย่างซิ่งเลย ผมเบิ้ลให้ฟังเสียง ให้ได้ยินเสียงอะ เสียงเล้าๆเลยครับ ขาซิ่งนี่ชอบแน่ๆเลย ช่วงล่างที่เท่าที่ผมขับมานะ คันนี้ผมว่า ค่อนข้างที่จะ กระด้างเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้แบบว่า ขนาดนั้นยังมีแบบ ความนุ่มอยู่บ้างเวลาลงเนินอะไรพวกนี้ยังพอมีแบบความ smooth อยู่บ้างไม่ถึงขนาดกระด้างไปเลยนะครับ ถือว่าพอรับได้นะครับช่วงล่าง ถามว่าหนึบไหมเกาะถนนไหม ผมว่าโอเคนะเนี่ย นี่120นะ พวงมาลัยยังให้ความมั่นใจอยู่นะครับ120แต่ต้องลองความเร็วสูงๆผมพาไปลองนะรถยังเยอะอยู่ สำหรับเจ้าคันนี้ครับปี 2020 ไมล์น้อยไมล์เพียง 35,000 ด้วย การขับขี่นี่เหมือนรถป้ายแดงเลย ซิ่งๆครับ รถเริ่มน้อยละ มาลองอัตราเร่งนะครับ 104ยังมั่นใจอยู่ คล่องตัวครับในเมืองยังคล่องตัว งั้นลั่นเลย ก็ชมบรรยากาศกันไปครับถนน ก็มีขรุขระบ้างสลับถนนดีบ้าง ช่วงล่างรับได้ครับขับขี่สบายอยู่ ออกต่างจังหวัดสบายครับ ใช้ความเร็วสบายนิ่งๆเลย เรามาลอง0 ถึง 100กันนะครับ 0 ถึง 100กี่วิครับ ก็ได้ประมาณเท่านี้นะครับ ผมว่าเร็วนะ0 ถึง 100อัตราเร่งค่อนข้างดีเลย ดึงครับดึงได้อยู่ เดี๋ยวลองใช้ความเร็วให้ดูกันครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ160นะครับ พวงมาลัยยัง firm ถือว่าแม่นอยู่ครับ ควบคุมง่าย ตอนนี้ก่อนครับเพื่อความปลอดภัยของผู้ร่วมถนน
โอเคนะครับสำหรับเจ้า Isuzu D-Max นะครับ Blue Power 1.9 DDI นะครับ ราคาเปิดตัวป้ายแดงอยู่ที่ 835,000 บาทนะครับ ตอนนี้นะครับเราขายอยู่ที่ 637,000 บาทเท่านั้นนะครับ และใครนะครับที่ดูจากทาง YouTube นะครับ ผมบอกเลยนะลดอีกนะครับ เหลือเพียง 592,000 บาทเท่านั้นนะครับลดขนาดนี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะครับ โอเคสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ตรงนี้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ หรือใครนะครับที่อยากให้ผมรีวิวรถคันอื่นรถรุ่นอื่นนะครับ สนใจอยากให้รีวิวรถคันไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และคลิปหน้านะครับผมจะมารีวิวรถคันไหนนะครับรถรุ่นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับรถสวยมือสองจากพีคาสวัสดีครับ